วิดีโอปุ่ม
Jayamaṅgalāni.
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhi aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
โล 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 เอาขามาตั้ง เอาขามาตั้งไว้ด้วย โล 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 เปิดแล้ว เปิดแล้วมั้ง
Red circle WordPoint official left dash. ก่อนบ่ายคลายเครียด 2 พย.66 Red circle WordPoint official left dash. ก่อนบ่ายคลายเครียด 2 พย.66 Red circle WordPoint official left dash. ก่อนบ่ายคลายเครียด
เด็ก 哎，我要也这样的了，哦，然后要给
ถึงไม่นอน ไม่นอนเลย ไง ชั่วโมงอะไร
โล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  ไอ้โอ้ทางอยู่คนถูกแล้วนะ เรามาถวาย ปัจจัยถวายใหญ่มีแล้วก็ถวาย มาตรการอุทิศ ให้กับ คุณพ่อไม่ช่วยแล้วก็ คุณแม่ไม่จี้
การแจ้งเตือนสำหรับบูธคุณมี3การแจ้งเตือนใหม่1ข้อความและการอัปเดตของเพื่อนสนิท2รายการการแจ้งเตือนสำหรับบูธคุณมี3การแจ้งเตือนใหม่1ข้อความและการอัปเดตของเพื่อนสนิท2รายการ
โลโลโล สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปา พยัญชนะ สัมปนัง สาลีนัง โภชนัง อุสกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิ มะยังพันเต มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนทิยามะ
ฮอกไกโด Diary ทัวร์เที่ยวฟรีกินฟรีอีกหนึ่งทัวร์น่าสนใจในญี่ปุ่น
สาธุโนภันเต
ฮอกไกโด Diary ทัวร์เที่ยวฟรีกินฟรีอีกหนึ่งทัวร์น่าสนใจในญี่ปุ่น
ภิกขุสังโฆ
ฮอกไกโด Diary ทัวร์เที่ยวฟรีกินฟรีอีกหนึ่งทัวร์น่าสนใจในญี่ปุ่น
อิมานิ มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจะ ยาตกานัง กรกตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ มัตตกภัตตาหาร พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่คุณพ่อเมียช่วย และแม่มาอีกที่ ขอส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ไปถึงภพหน้า เมื่อท่านทั้งหลายได้รับความทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ ขอเมื่อท่านทั้งหลายได้รับความสุข ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ เอา เจ้าย่าและลูกขึ้นมาประเคนของ เอา เอาน้ำมา ช่วยจับ
<laughs>
เวลาไป